พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ในตายนสูตรว่า อากตังทุกตังไสโย ปัจฉาตปฏิทุกตังกตัญจะสุกตังไสโย ยังกตวานุตัปปติ ความชั่วไม่ทำเสียเลยประเสริฐกว่า ความชั่วที่ทำลงไป จะคอยเผาผลาญเราในภายหลัง กรรมใดที่ทำแล้ว ไม่เดือดร้อนในภายหลัง กรรมนั้นเป็นความดี ทำแล้วประเสริฐกว่า พระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านเป็นต้นแบบในการสร้างบารมี ไม่ว่าจะเกิดมากี่ภพกี่ชาติ ก็สร้างแต่ความดีอย่างเดียว เนื่องจากในใจของท่าน มีพระนิพพานเป็นเป้าหมาย จึงมุ่งชำระกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ แต่หากหลงไปทำบาปอกุศลเข้า เมื่อรู้ตัวก็จะรีบปรับปรุงแก้ไขทันที เพราะท่านเชื่อ เรื่องกฎแห่งกรรม ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ที่ทำเอาไว้ สักวันหนึ่ง กรรมนั้นจะต้องตามมาส่งผลอย่างแน่นอน ท่านจึงไม่ยอมที่จะทำบาปอกุศล แต่มุ่งสั่งสมบุญกุศลอย่างเดียว ส่วนชาวโลกทั่วไปนั้น ยังแยกแยะผิดถูกดีชั่วไม่ออก อีกทั้งจิตใจก็ยังไม่เข้มแข็งพอ จึงมักทำบุญปนบาป ผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับการทำความดี อาจมองว่าการทำความดีเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก จึงไม่ค่อยจะทำกัน ทั้งนั้นที่รู้ว่าทำแล้วจะมีความสุขเป็นผล ส่วนบาปอกุศลทำได้ง่ายกว่า แต่ผู้รู้มองว่า ผลของบาปที่ทำไว้แม้เพียงเล็กน้อย มาตามมาส่งผล มันจะให้ผลมากกว่าและน่าสะพรึงกลัวทีเดียว เหมือนผู้ร้ายฆ่าคนอาจคิดว่า คงไม่เป็นไรหรอก หากถูกจับได้ ก็ถูกพิพากษาคดี ติดคุกติดตารางไม่กี่ปีก็ออกมาได้เหมือนเดิม จึงไปจี้ปล้นฆ่าชิงทรัพย์ แต่การลงโทษนั้นไม่ได้จบลงแค่นั้นนะจ๊ะ ครั้นละโลกไป กฎแห่งกรรมยังตามเล่นงานอีก เราต้องไปเสวยทุกข์ทรมานในนรก เป็นเวลายาวนานมาก เพราะฉะนั้น ความชั่วแม้เพียงเล็กน้อยอย่าได้ทำเลย ควรเก็บเกี่ยวแต่บุญกุศลให้เต็มที่ จะได้มีสุคติเป็นที่ไป ซึ่งในวันนี้ เราจะมาติดตาม รับฟังเรื่องราวการละเว้นบาปอกุศล ได้ผ่านการศึกษา ประวัติการสร้างบารมี ของพระเตมียกุมารบรมโพธิสัตว์ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้เล่าติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะจ๊ะ ครั้งนี้แล้วหลวงพ่อได้เล่าถึงว่า หลังจากที่พระนางจันทาเทวี ได้จัดพิธีราชาภิเษก แด่พระเตมียกุมารแล้ว พระนางได้พร่ำวิงวอนอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน โดยพระดำรัสซ้ำๆว่า ลูกรักของแม่ แม่น่ะรู้อยู่เต็มอกว่า ลูกของแม่น่ะไม่ใช่คนง่อยเปรี้ย ไม่ใช่คนใบ้ ไม่ใช่คนหูหนวก โดยจงกล่าวอะไรบ้างเถิด อย่าปล่อยแม่ต้องทุกข์ใจไปมากกว่านี้เลย พ่อเตมียกุมารลูกรัก ตลอด16 ปีที่ล่วงมา แม่ไม่เป็นอันหลับนอน ร้องไห้จนดวงตาฟกช้ำ หัวใจแทบแตกสลาย ด้วยความเศร้าโศก ลูกรักของแม่ แม้ใครเขาจะว่าเจ้าเป็นอย่างไรก็ตาม แต่แม่รู้อยู่เต็มอกว่า ลูกของแม่นั้นไม่ใช่คนง่อยเปรี้ย ไม่ใช่คนใบ้ ไม่ใช่คนหูหนวก ลูกจงกล่าวอะไรอะไรมาบ้างเถิด อย่าปล่อยแม่ต้องทุกข์ใจไปมากกว่านี้เลย ส่วนพระบริษัทแม้จะบรรทมนิ่ง อยู่บนพระแท่น แต่ก็ไม่มีผู้ใดอย่างรู้ว่า ตลอด16 ปีที่ผ่านมานั้น พระองค์ทรงรู้สึกอย่างไร ในทุกถ้อยคำที่พระราชมารดาตรัสอ้อนวอน แท้ที่จริงแล้ว พระองค์ทรงรับรู้ในทุกสัมผัส รู้ถึงความทุกข์โศกของพระมารดาดีทุกอย่าง นานวันเข้าก็ยิ่งทั้งรัก และสงสารพระมารดา อยู่เต็มตื้นในพระหฤทัย เพราะทรงสำนึกในพระคุณของพระมารดา เกินกว่าที่จะประมาณได้ อีกใจหนึ่งก็อยากพูดจาปลอบโยนพระมารดา ให้หายเศร้าโศก อยากสนทนาปราศัย เหมือนที่บุตรกับมารดาทั่วไปพึงกระทำต่อกัน หากแต่ทว่าพระโพธิสัตว์ ทรงมีพระทัยมั่นคงอยู่ในมโนปณิธาน ที่ได้ตั้งสัจจยาธิฐานไว้แต่เดิม ได้บรรทมนึกถึงความปรารถนา ที่จะทรงผนวด บำเพ็ญเนกขัมมบารมี พระบรมพุทธบารมีให้แก่กล้ายิ่งๆขึ้นไป จึงอดทนไม่ยอมตรัสวาจาใดๆ กับพระมารดา แม้จะรักและห่วงใยพระองค์เพียงใดก็ตาม เมื่อไม่อาจจะกระทำตามคำของพระมารดาได้ จึงได้แต่บรรทมนิ่ง นึกถึงเป้าหมายในการเสด็จออกผนวด ที่จะสำเร็จในวันรุ่งขึ้น ระงับความโศกเศร้าในพระทัย อันเกิดจากความสงสารพระมารดานั้นเสีย ทรงนึกขออภัยโทษต่อพระมารดาว่า ได้โปรดอภัยให้ลูกได้เถิด ที่ลูกต้องแกล้งทำเป็นไม่รับรู้สิ่งใด ยอมทนทุกข์กายทุกข์ใจเช่นนี้ ก็เพื่อรอคอยวันที่เขาจะนำลูก ออกไปจากพระราชวัง โปรดจะให้ลูกต้องมีบาปกรรมในเรื่องนี้เลย และก็ทรงนึกถึงความสำเร็จ ที่ใกล้เข้ามาทุกขณะว่า วันพรุ่งนี้ ความพยายามที่เราทำมาถึง16 ปีก็จะถึงที่สุดแล้ว เมื่อทรงนึกอย่างนี้ พระทัยก็แช่มชื่นขึ้นมา ฝ่ายพระเจ้ากาสิกราชนั้น ครั้นถึงวันที่6จนจะครบกำหนด ก็ทรงมีรับสั่งให้นายสารถี นามว่าสุนันท์นำมาเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ แล้วทรงมีพระดำรัสว่า เราจะมอบหมายภาระสำคัญให้เจ้าสักอย่างหนึ่ง เจ้าจะว่าอย่างไร สุนันทสารถีทราบว่า พระราชาทรงไว้วางใจตน ก็มีความปลื้มปิติใจยิ่งนัก พลางกราบทูลพระองค์ว่า ขอเดชะ หากเหนือหัวข้าพระบาท ทรงปรารถนาสิ่งใด ข้าพระบาทจะอาสาถวายชีวิตเพื่อพระองค์พระเจ้าค่ะ ดีมาก เจ้าจงกลับไปเตรียมรถ เทียมม้าอัปมงคลคู่หนึ่ง รอจนกระทั่งรุ่งเช้า แล้วจงมารับเตมียกุมารบนปราสาท จัดให้บรรทมบนรถของเจ้า แล้วรีบนำลูกของเราออกไปทางประตู ทางด้านทิศตะวันตก จงประกาศขึ้นดังๆไปตลอดหนทางว่า ตัวกาลกินี เมื่อไปถึงป่าช้าผีดิบแล้ว ก็จงเร่งขุดหลุม แล้วฝังพระกุมารในที่นั้นเสีย ฝ่ายสุนันทสารถี ครั้นได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้ว ใบหน้าก็พลันแห้งเผือดลงทันที สีหน้ากลับหม่นหมอง แฝงด้วยความไม่สบายใจ เพราะนึกไม่ถึงว่า ตนจะต้องมาทำหน้าที่เพชฌฆาต หยิบยื่นความตายให้กับพระราชกุมาร ผู้ซึ่งไม่เคยทำความเดือดร้อนให้แก่ใครเลย แต่ด้วยความจงรักภักดี ต่อเจ้าเหนือหัวของตน จึงรีบตั้งสติ และน้อมรับพระบรมราชโองการทันที ก่อนที่นายสุนันทสารถี จะถวายบังคมลา พระเจ้ากาสิกราช ก็หันมากำชับว่า เมื่อเจ้าขุดหลุมเสร็จแล้ว ก็ให้อุ้มหลุมเรา ใส่ลงในหลุมนั้น แล้วจะเรียกว่าสันจอบทุบศีรษะให้ตายเสียก่อน เพื่อจะได้ไม่ต้องทรมานจากการถูกฝังทั้งเป็น จากนั้นเจ้าจงไปอาบน้ำชำระร่างกาย เปลี่ยนชุดใหม่แล้วรีบกลับมารายงานให้เราทราบทันที สุนันทสารถี รับพระดำรัสนั้นแล้ว ก็รีบกลับมาเตรียมการทุกอย่าง ตามพระกระแสรับสั่ง แต่ในขณะที่นอนรอให้ถึงเวลารุ่งเช้า เขาก็ไม่อาจข่มตาให้หลับลงได้ เพราะนึกอยู่ตลอดเวลาว่า ตนจะต้องปลงพระชนพระราชกุมาร ภายในจิตใจจึงมีแต่ความร้อนรน ไม่สบายใจ นอนกระสับกระส่าย พลิกไปพลิกมาจนตลอดคืนยันรุ่ง แต่ว่าเมื่อไม่อาจจะฝืน พระบรมราชโองการได้ จึงได้แต่คิดว่า ตนจะกระทำตามหน้าที่เท่านั้น ครั้นรุ่งเช้า สุนันทสารถี ได้เดินเข้าไปในโรงเก็บราชรถ ไปเลือกหารถคันที่ตนชอบใจ ส่วนเหตุการณ์ที่นายสารถี จะนำพระโพธิสัตว์ออกไปจากพระราชวังนั้น จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ให้ลูกๆมาติดตาม รับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ให้ลูกทุกคน จงหมั่นสั่งสมบุญ สิ่งใดที่เป็นบาปอกุศลพึงเว้นเสีย เพื่อจะได้ไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง ให้ละชั่ว ทำความดี ทำใจให้ผ่องใส ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในกันให้ได้ ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์